นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการประชุม โดยมีนายประทีป การมิตี และนายไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายประพันธ์ ตรีบุปผา ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอยุธยาชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อรับทราบข้อมูลการประกอบการประเมินสถานการณ์ เตรียมความพร้อมการแก้ไขปัญหาของแต่ละหน่วยงาน และหาแนวทางในการปรับแผนเผชิญเหตุ รับสถานการณ์อุทกภัยด้านการคาดการณ์สถานการณ์น้ำล่วงหน้านายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้ประสานความร่วมมือกับเทศบาลพระนครศรีอยุธยา ในการป้องกันน้ำล้นเข้าท่วมเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าการทำงานของจังหวัดจะทำอย่างดีที่สุดในการป้องกันไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ ทั้งนี้ได้สนับสนุนเครื่องจักรรวมทั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อป้องกันเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาทุกจุดร่วมกับเทศบาล รวมถึงมีการเตรียมระดมเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำเข้ากู้ชุมชนกุดีทอง ตำบลท่าวาสุกรี และอีก หก ชุมชนกว่า สามพันห้าร้อย ครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ